ทีวีแชมเปี้ยนกับการ renovate พื้นที่ในมหาวิทยาลัยไปดูกันครับ แปลงโฉมพื้นที่มหาวิทยาลัยศิลปากรภายในสองวัน ทั้งไม่มีที่นั่ง ทั้งไม่มีที่วางของ จากที่ว่างๆ เราเพิ่มชั้นวางของให้ หรืออยากได้เก้าอี้เสริม เราก็ให้ได้ หรือจากแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ จุดเริ่มต้นของการติดตั้ง เมื่อของมาส่งแล้วทีมงานของเราก็ทำการติดตั้งกันเลย โอ้โห ตอนนี้พบสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้คืออะไรเหรอครับ
อ๋อเออเก้าอี้พับครับผม
อ๋อ เก้าอี้พับ
ครับผม
เอ่อ เก้าอี้พับนี่เอาไว้ทำอะไรนะครับ
อ๋อ เอาไว้นั่งไงคะ
ขณะนี้ทีมงานของเราเริ่มประกอบโครงโต๊ะบาร์กันแล้ว
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ตอนนี้เหนื่อยมากเลยครับ ก่อนหน้านี้ไขควงก็ไม่มี ใช้มือเปล่าขันก็ไม่แน่นด้วยครับ ลำบากจริงๆฮะ ต้องเห็นใจทีมงานนะครับเนี่ย จากนั้นก็มาประกอบร่างรวมกัน และเอาไปตั้งไว้บริเวณด้านข้าง และด้านหลังของมหาวิทยาลัย นั่นแหละ นั่นแหละ ช้าๆ ช้าๆเอาล่ะพร้อมนะหนึ่งสองวาง
เฮ้ย ตรงนั้นแหละค่อยๆค่อยๆ
ติด คิว อาร์ Code สำหรับการประเมินนิดหน่อย วันต่อมา และแล้วชั้นวางของและปลั๊กไฟก็ได้ถูกจัดส่งเรียบร้อย เมื่อของมาส่งแล้วทีมงานของเราไม่รอช้า เริ่มประกอบชั้นวางของกันทันที ขยันกันขนาดนี้คาดหวังกับคะแนนไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
คงต้องถามอาจารย์เปียกดูนะครับผมผมเองก็ไม่ทราบนะครับผม
<laughs> ดูเหมือนจะประกอบเสร็จแล้ว นำไปติดตั้งกันเลย ทั้งชั้นวางของและปลั๊กไฟ พิกัดอยู่ที่ข้างๆร้านถ่ายเอกสาร สามารถไปใช้บริการได้เต็มที่เลยนะครับทุกคน โอเคครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้พื้นที่นั่งของเราจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่แรกนะครับก็คือเคาน์เตอร์บาร์ของพวกเรานั่นเอง นั่งตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืมมันก็ดูแข็งแรงนะครับทนทานมากเลยนะครับนั่งสบายอีกนะครับผมพอเอนหลังนี่คือแบบร่วงครับ
พบสิ่งที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเก้าอี้พับกบแหมกราฟิกน่ารักจริงเชียว มีผู้ใช้ตรงนี้พอดีเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเก้าอี้
อุ้ยแข็งแรงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเก้าอี้เนี่ยมันมีความนุ่มที่แบบทำให้เรานั่งสบาย พับเก็บก็ง่ายด้วยค่ะ
อ๋อ พับเก็บง่ายด้วยนะครับอืมแหมน่าใช้จริงๆเลยนะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่จุดที่ติดตั้งชั้นวางของนะครับ ตรงนี้เรารับฝากของชิ้นเล็กๆได้ด้วยนะครับ ด้วยกล่องนี้เลยนะครับ เปิดปิดให้ดูแล้ว ส่วนตรงนี้ก็คือปลั๊กไฟ ถ้าหากอยากใช้ก็เปิดฝาออกมาก็จะพบกับปลั๊กสามตาพร้อมให้ใช้บริการอยู่ตรงนี้ครับ สีดำสวยน่าใช้จริงๆเลย มาใช้ได้นะครับเอามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอ่อเป็นเคาน์เตอร์บาร์อีกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามีแค่สองที่นั่ง ไหนลองนั่งสิ